ก็จริงๆแฟนคลับนิวมาสองคนนะคะ แต่ในความรู้สึกนิวเนี่ยทุกๆคนเนี่ยเป็นแฟนเหมือนเหมือนเป็นคนที่นิวอยากจะดูแลเหมือนแฟนคลับนิวจริงๆแล้วก็ ทุกรอยยิ้มทุกการกระทำทุกความทุกการเอาใจใส่นะคะนิวตั้งใจจะให้ทุกๆคนจริงๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าเออไม่ต้องคิดว่านิวจะมองว่าเออพี่ๆทุกคนไม่ใช่แฟนคลับนิวแล้วนิวจะไม่รักนะใจใจนิวเนี่ยใครรักนิวนิวยินดีที่จะรักและนิวยินดีที่จะเคารพเสมอนะคะ ก็ขอบคุณมาก แล้วก็เราก็อยากจะเจอพบเจอกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเจอหนูก็วิ่งเข้ามากอดได้นะคะหนูยินดีที่สุดเลยค่ะ
สาวผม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 
และถ้าสมมติพี่หินแล้วก็พี่ดาก็ไม่คุณเจอพร้อมกันแล้ววิ่งเข้ามาก่อนพร้อมกันได้ไหมครับ
เสียงคือดัง อ่าครับเชิญน้องรอนครับผม
ได้ครับผมก็ ก็คงจะเป็นเหมือนเดิมๆนะครับผมก็ สิ่งที่ผมรู้สึกก็คืออยากจะขอบคุณครับขอบคุณ แฟนคลับทุกคนไม่ใช่แฟนคลับของเราต้องขอบคุณแฟนคลับพี่กีแฟนคลับน้องนิวตี้แฟนคลับของพี่กูนะครับผมที่ที่อ่า ที่เอ็นดูผมนะครับใช่ถึงแม้จะไม่เป็นแฟนคลับก็ตามขอบคุณแล้วก็พูดถึงแฟนคลับไปแล้วกันนะครับของผมก็ คือเหมือนทุกครั้งครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ที่ส่งมาให้เราเสมอนะใช่สิ่งที่เราบอกเสมอทุกคนก็คือว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดก็คือเห็นทุกๆคนมีความสุขจริงๆเมื่อกี้นั่งอยู่ข้างล่างรู้สึกเออดีใจเนาะที่แบบเราได้มาร่วมร่วมสนุกกันนะครับถึงแม้ว่าครอบครัวของเราจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ามันก็อบอุ่น อบอุ่นมากๆนะครับแล้วก็ ถึงตอนนี้ รอนก็ นะฝ่าฟันอะไรมาเยอะนะครับทุกๆคนก็อยู่เคียงข้างรอนกับบนทางความฝันของรอนมาจนวันนี้รอนก็เริ่มจะเหมือนเป็นลูกนกที่กำลังจะกางปีกแล้วก็บินแล้วใช่ครับยังไงก็ ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนเราอยากจะบอกว่า เราเราจะทำหน้าที่ของเราต่อไปครับเราจะตั้งใจแล้วก็ทำความฝันของเราต่อไปแล้วก็เรารู้ว่าไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนเนี่ยเราเชื่อเสมอว่าทุกคนส่งกำลังใจให้เราเสมอยังไงก็ รอดูเราประสบความสำเร็จต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
เชิญน้องกู๊ดครับ
ค่ะ
อย่าเป็นลมนะลูก
แม่ ก็ ยินดีที่ได้รู้จักแฟนคลับทุกคนนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มา Camp นี้ค่ะ ถึงแม้ว่าคลับหนูเนี่ยจะมาเท่า นิวตี้นะคะ แต่ว่า ก็รู้ว่าเจตนาทุกคนเนี่ยมีเจตนาเดียวกันคือมาด้วยใจนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่มาทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ แล้วก็แล้วก็เยอะมาก <laughs> ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับทุกๆคนแล้วกันนะคะ
สุดท้ายพี่ใหญ่นะครับพี่กี่ <laughs> พี่ใหญ่ตลอด
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้อง ขอบคุณจริงๆครับที่เอาชีวิตมาเสี่ยงกับ Camp ครั้งนี้ของเรา ครั้งแรกเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงประทับใจไปยังไงกับคนที่เคยมาแล้วนะครับแล้วก็ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วคนที่ไม่เคยมาเนี่ยอาจจะเป็นครั้งแรกของ หลายๆคนเช่นกันนะฮะก็เชื่อว่าทุกคนจะได้รับความประทับใจแล้วก็ความสนุกสนานกลับไปแน่นอนนะครับก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับทุกคนนะไม่ว่าวันนี้เราจะมาคราวที่แล้วผมเชื่อว่าเรามากันเยอะกว่านี้
ใช่
ประมาณเกือบแปดสิบนะ
เหรอ
ถึง
นับยังไงนับไปนับมา
อ๋อเหรอ อ๋อไปทำไม
รถคันเดียว
อ๋อไปกันเดียว
ไม่ได้ขี่คอ
ก็มีเยอะกว่านี้แต่เชื่อว่าวันนี้ภารกิจของแต่ละคนเนี่ยก็ต่างกันไปนะฮะแต่เชื่อว่าทุกคนที่ไม่ได้มาก็ส่งใจมาเช่นกันนะครับก็
ครับ
เอาภาพพวกนี้แหละครับไปลงแฟนคลิปให้หมดเลยนะฮะภาพพี่ๆเนี่ยนะเราจะได้รู้กันนะฮะและเชื่อว่าเขาก็เอามาฉายอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวว่าใครดีที่บ้านมาก็จะเห็นกันทุกคนนะ <laughs> ก็สำหรับนะไม่ผมไม่ผมไม่เอาเป็นแฟนคลับใครนะทุกคนเชื่อว่าทุกคนเนี่ย รักและชื่นชอบในเด็ก เอ เอฟ ทุกคนนะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆที่ให้การสนับสนุนพวกเรามานะครับไม่ว่าพวกเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะจะเล่นละครจะร้องเพลงจะมา Camp เนี่ยทุกคนก็ เป็นกำลังใจ แล้วก็มาร่วมทำไม่ว่ามันจะเหนื่อยไม่ว่ามันจะ เขินจะต้องอายอะไรแต่ทุกคนทำด้วยใจนะฮะอันนี้ผมซึ้งมากนะและที่สำคัญนะต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้จัดนะครับพี่อ้อมสมเกียรติและต้านะด้านหลังนะฮะ ที่จัด Camp ดีๆแบบนี้นะครับรวมไปถึงนะคุณครูนะครับคุณครู acting นะครับทุกทุกท่านนะฮะที่มาร่วมให้ความรู้นะครับโดยเฉพาะคุณครูรักนะขอบคุณมากๆนะฮะ และขอเสียงปรบมือกับทีมงานนะครับ entertain ของเรานะฮะ
น้องเจน้องตั้มน้องเอมน้องโตนะครับ
ใช่ครับที่อยู่กับพวกเรามานะฮะสามวันสองคืนและทำให้พวกเรามีความสนุกสนานกันตลอดเวลานะครับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนก็ ยินดีจริงและเชื่อว่า For Fans Art Camp เนี่ยจะต้องมีครั้งต่อไปครั้งต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ ขอให้ถ้ารู้เมื่อไหร่นะฮะ และน้องๆมาเนี่ยก็มากันทุกๆครั้งนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณลูกศิษย์จาก เอ เอฟ ห้า ทั้งสามคน และ เอ เอฟ หก หนึ่งคน และที่สำคัญขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า มาด้วยความรักแล้วก็มาอยู่กันด้วยความรักแล้วก็ร่วมทำกิจกรรมกันด้วยความรักทั้งสิ้นแล้วผมว่าเด็กๆคือก็รับรู้แหละว่าหลายๆอย่างที่ไม่ถนัดหลายๆอย่างที่ไม่ชอบแต่ ทำด้วยกันแล้วก็ทำอย่างเต็มที่นะครับผมก็ รู้สึกดีใจแทนจริงๆนะไม่ว่าจะมาเยอะมาน้อยก็ตามคือผมจะมีความสุขทุกครั้งที่เห็นคนรักลูกศิษย์เราจะมีความสุขทุกครั้งที่เห็นคนอื่นเขาชื่นชมลูกศิษย์เราหรือเห็นลูกศิษย์เราก้าวหน้าพัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็ทุกๆคนตรงนี้ก็ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยแล้วก็ทุกๆคนที่มาตรงนี้ก็ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยเช่นเดียวกันนะครับก็อยากจะถนอมความรักอย่างเงี้ยไปอยู่อยู่ไว้ให้นานๆเพราะผมว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเด็กทั้งสี่คนนี้จริงๆไม่ว่าเขาจะทำงานไม่ว่าเขาจะเหนื่อยหรือท้อไม่ว่าเขาจะผิดหวังเศร้าโศกเสียใจหรือว่าอะไรก็ตาม สิ่งดีๆที่เป็นกำลังใจจากแฟนคลับทุกๆท่านที่อยู่ตรงนี้แล้วก็อีกหลายๆท่านที่ไม่ได้มาเนี่ย ผมรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีกำลังใจมีพลังที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับอุปสรรคต่อไปได้จริงๆเพราะฉะนั้นยิ่งยิ่งรักเขานานๆความรักมันจะยิ่งทวีมูลค่ามากขึ้นตอนนี้ก็ เอ เอฟ เจ็ด แล้วนะครับหลายๆคนที่มาอยู่ตรงนี้ก็ใจก็นึกถึงเอ็กไม่ใช่
อันนี้ใจก็อยู่บ้านแมกโนเลียก็มี
ตัวไปแล้วกลับมาก็ยังมีคนเรานะครับ มันเวลามันจะผ่านไปแต่ผมเชื่อว่าความรักที่เรามีให้มันจะไม่ผ่านไปเฉยๆมันคงคงจะมีเท่าเดิมหรือมีมากขึ้นต่อไปแล้วก็อยากจะให้เด็กๆก็ดูแลแฟนคลับ ด้วยแฟนคลับก็จะได้ดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปนะครับเพราะว่าเราทั้งหมดเหมือนเป็นพี่น้องกันแล้วเราก็รักกันจริงๆขอบคุณจริงๆนะครับ โอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญขึ้นมาถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อนเลยนะครับทุกท่านเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวจะมีสตาฟ